วันนี้อยู่ใน ID ใหม่นะครับเพื่อนๆผมไปซื้อ ID ใหม่มานะครับ เดี๋ยวจะบอกนะครับซื้อมากี่บาทนะครับ สาเหตุที่ผมซื้อเนี่ยเพราะว่า ID นี้มีเอ็มบัปเป้นะครับ และก็วันนี้เดี๋ยวเรามาเสริมทีมกันด้วยนะครับ ร้าน OverTopup บริการเติมเกมราคาถูก รับเติมเกม FC Mobile มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วกว่า 5 ปี สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น website เพจ OverTopup หรือจะ add Line over_topup อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ นี่นะครับ นักเตะที่เรามีก็จะมีเอ็มบัปเป้นะครับเพื่อนๆเอ็มบัปเป้ร่างนี้ก็เอาไว้ยูโวนะครับ เป็นร่าง Ultimate ได้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆผมมีเป้2ตัวนะครับ ผมเพิ่งเติมเพิ่มมานะครับ แล้วก็เปิดได้ซ้ำนะครับ ยาเมาก็เปิดได้มานะครับ รวมถึงปีโลด้วยนะครับ ปีโลตัวนี้ 5 ดาวนะครับเพื่อนๆก็เล่นได้นะครับ ถือว่าเก่งเลยนะครับในเกม แล้วก็มีรามินยาเมานะครับ แต่ว่าวันนี้ผมเติม point ไม่อีก 6,000 นะครับ เราจะมาเสริมทีมกันต่อนะครับ ซึ่งผมอยากได้ซิโก้มากนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เดมเบเล่นะครับ 2 ตัวนี้นะครับสำหรับเป้าหมายของเราใน week ที่ 1 นะครับ เนี่ยผมซื้อไปหมดแล้วนะครับ เหลือแค่อันนี้นะครับที่ยังไม่ได้ซื้ออีก 50 ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะได้ไหมนะครับสำหรับซิโก้แล้วก็เดมเบเล่เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยนะครับ มีเด้งนะครับเพื่อนๆเหมือนจะได้นะครับ เด้งเยอะนะครับตะกี้ แล้วเป็นฝรั่งเศส ST ปารีสโอเคนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นมาดริดเนี่ยเอ็มบัปเป้จะซ้ำตัวที่ 3 นะครับ เราได้เดมเบเล่มาแล้วนะครับ 1 ตัว เราขาดซิโก้นะครับ ถ้าเราได้ซิโก้เนี่ยถือว่าจบเลยนะครับสำหรับ week ที่ 1 ไปกันต่อนะครับเพื่อนๆแต่โอกาสเสี่ยงที่จะได้ตัวซ้ำเนี่ยโอกาสเยอะมากนะครับ เพราะว่าผมมีตอนนี้เนี่ย4ตัวแล้วนะครับในดาร์ฟเอขาดแค่สตอยคอฟแล้วก็ซิโก้นะครับ แต่ว่าเมสซี่มานะครับรอบนี้ ต้องบอกว่าเกลือนะครับรอบนี้ เดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับ เรากดได้อีก3รอบนะครับ เด้งอีกแล้วนะครับเพื่อนเริ่มเหมือนจะเป็น117นะครับ รอบนี้ โอ้โห ยังไงก็ซ้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดมเบเล่หรือว่าเป้นะครับ ซ้ำหมดเลยนะครับ เราได้เดมเบเล่ซ้ำอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ เป2ตัวเดเมเล่2ตัวนะครับ ไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนผมอยากได้ซิโก้มากนะครับ ก็ผมขอตัดสินใจนิดนึงนะครับเพื่อนตอนแรกเนี่ยว่าจะไม่เปิดแล้วนะครับ เพราะว่าตัวเราเนี่ยซ้ำนะครับเพื่อนๆ กลัวจะได้ซ้ำอีกนะครับ แต่ว่าอดใจไม่ไหวนะครับเพื่อนๆไปแอบเปิดมานะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ จังหวะที่ผมแอบเปิดมานะครับเพื่อนๆ แอบไปลั่นมานะครับเพราะว่าอยากได้ซิโก้มากนะครับ
A few moments later.
เนี่ยเพื่อนผมแอบไปลั่นมานะครับแล้วก็ได้อัดคลิปตอนที่รู้แล้วนะครับว่าได้ตัวอะไรนะครับ แล้วก็เราได้ซิโก้จริงด้วยนะครับเพื่อนๆ ตอนแรกกะจะดองตั๋วไว้ week หน้าแล้วนะครับแต่ว่าอยากได้นะครับตัวนี้ซิโก้นะครับ และเราก็ได้จริงด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลุยใน rank สักหนึ่งเกมนะครับนักเตะ117 3ตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเราเจอแบบ117นะครับ OVR 117ของผมเป็น113นะครับผม train ได้แค่เอ็มบัปเป้ตัวเดียวนะครับตัวอื่นเนี่ยไม่ train นะครับเพื่อนๆก็ใน rank ตำนานนะครับประมาณตำนาน2นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะตึงแค่ไหนนะครับเราใช้นักเตะไม่ train นะครับ เจอเต็น30เนี่ยเหนื่อยหน่อยนะครับเพื่อน แต่ถ้าเราเล่นดีๆคิดว่าน่าจะพอไหวนะครับ แต่ว่าโดนนะครับจังหวะนี้ เอเตวาวนะครับเพื่อนโดนไปก่อนเลยนะครับ อย่างว่านะครับกองหลังเราก็ไม่ train นะครับเล่นยากมากนะครับเพื่อนๆ อาร์จี้ก็เก่งมากนะครับตัวนี้เล่น CM แล้วก็ CM ได้ด้วยนะครับเพื่อนๆเป็นตัวพริ้วหนึ่งตัวเลยนะครับ และจังหวะนี้วินิซิอุสได้ปั่นไม่ได้นะครับเพื่อนๆโดนซีดานนะครับและจังหวะนี้โดนสวนครับสตอยคอฟครับสตอยคอฟตัวนี้ผมรู้สึกว่าพริ้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครได้มาก็เล่นได้นะครับผมรู้สึกว่าสับพุ่งนะครับเอาไปเล่นหน้าเลยนะครับ เพราะว่าเล่น LW เนี่ยขวาไม่ดีนะครับไหลมาดูจังหวะนี้ครับวินนี่ไหลมาที่ปีโลและเนี่ยแต่งหนึ่งจังหวะแล้วปั่นโอ้โหอย่างคมนะครับเพื่อน นักเตะไม่ train นะครับ วินี assist นะครับ วินิซิอุส113ยังเก่งมากๆนะครับ สายงบน้อยเล่นได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ย นี่ขนาดไม่ train นะครับ แล้วบอลที่เดมครับจ่ายไปติดแบ็กเกนบอล เอาแล้วครับโดนสวนจังหวะนี้ซอยกอฟเลนเชงครับแล้วไหลมาที่เบส แล้วปีโลไปตัดบอลมาได้ครับจังหวะนี้ได้สวนนะครับ เอาแล้วครับเป้มาที่เดม คืนที่เป้ครับเล่นกับเดมนะครับจังหวะนี้ ดึงช้านะครับแล้วบอลที่ปีโลครับ มาที่เดม เดมวนนะครับแล้วคืนที่ซิโก้ครับโอ้โหซิโก้โดนเบียดนะครับจังหวะนี้ แล้วซอยคอฟครับ ซอยคอฟมาที่จอร์จเบสไหลมาสวยเลยครับจังหวะนี้ เมสซี่ได้ปั่นกูตัวเซฟนะครับ กูตัว 93 นะครับเพื่อนๆตัวนี้ เล่นได้นะครับ สำหรับประตูเนี่ย ยังไหวอยู่นะครับ แต่จังหวะนี้ได้สวนนะครับปีโลครับ ปีโลไปแล้วครับโอ้โหแล้วสตอยกอฟแซงนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูครึ่งหลังกันต่อนะครับครึ่งแรกต้องบอกว่าสูสีนะครับเพื่อนๆ พอจะสู้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมอยากให้ทั้ง3ตัวได้ยิงนะครับ ทั้งซิโก้นะครับ เดมเบเล่และก็เอ็มบัปเป้นะครับ มาเกส ครับมาที่วินนี่ครับเล่นกับปีโลครับสวยเลยครับจังหวะนี้ แล้ว โอ้โหเอ็มบัปเป้ ได้ยิงเน้นๆนะครับจังหวะนี้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเช็คลายดีมากนะครับ สำหรับเอ็มบัปเป้ลูกนี้ไม่ล้ำนะครับ นำได้แล้วนะครับ เอ็มบัปเป้ตัวนี้ต้องใช้อิลาติโก้นะครับเพื่อนๆสับเนี่ยมันจะไม่ค่อยพุ่งนะครับแต่ว่าถ้าอิลาติโก้เนี่ยพุ่งเหมือนเดิมนะครับยังคงเล่นได้นะครับ เนี่ยอิลาติโก้ไปได้นะครับเพื่อนๆนี่เตน22นะครับ และจังหวะนี้ซิโก้ครับได้ใส่ครับโอ้โหไม่ติดนะครับ เอ็มบัปเป้ยิงอีกครั้งนะครับ โอ้โหประตูเซฟเหลือเกินนะครับ ยังไม่ได้ประตูที่3นะครับแต่ว่าทีมเราดูดีเลยนะครับเพื่อนๆจังหวะนี้จอร์จเบสฮะจอร์จเบสสับมาครับ เบสไม่ผ่านนะครับแต่ว่าฟานไดก็ยังไม่ได้บอลนะครับ และจังหวะนี้ฟานได ช่วยสุดๆนะครับเพื่อนๆแล้วซอยคอปโอ้โหสไลด์ลูกนี้ปีโล บอลมาที่เอเชวานะครับเอาละครับเราได้สวนนะครับ สวยเลยครับจังหวะนี้เอ็มบัปเป้มาแล้วนะครับ เอ็มบัปเป้ไหลมาที่เดมเบเล่นะครับยังได้อยู่นะครับ เนี่ยยังได้อยู่นะครับ ได้ฟาวนะครับเล่นไวนะครับจังหวะนี้ แล้วอาร์จี้นะครับโอ้โหอาร์จี้ไปยิงติดเซฟนะครับแต่ซ้ำได้นะครับเอาละครับ เดมมีประตูแล้วนะครับ เอ็มบัปเป้มีประตูแล้วนะครับขาดแค่ซิโก้นะครับเพื่อนๆ เราต้องปั้นซิโก้ให้ได้ยิงนะครับมาดูกันว่าจะได้ยิงไหมนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณ5นาทีนะครับ มีลุ้นนะครับจังหวะนี้นี่ครับเพื่อนๆแล้ว เหลือ4นาทีสุดท้ายนะครับ เอาละครับตัดได้จังหวะนี้ได้สวนนะครับ อาร์จี้ครับ เปมาที่ซิโก้ครับจังหวะนี้แดงแล้วนะครับโอ้โหแดงแล้วยังวิ่งไวขนาดนี้ แล้วยิงโอ้โหซิโก้ตัวนี้ ทีเด็ดมากนะครับเพื่อนๆผมว่าซิโก้ตัวนี้เก่งสุดในบรรดา3ตัวเลยนะครับ จากที่เล่นมาเนี่ยไปเล่นตัว train มาแล้วด้วยนะครับเพื่อนๆโคตรเก่งนะครับซิโก้ตัวนี้ ยิงครบนะครับ117ของเราเกมนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไอดีนี้ซื้อมา350 บาทนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ